ตอน มีเงินน้อย ลงทุนอย่างไรปลอดภัยไม่เจ็บหนัก หลายคนที่มีเงินน้อย อยากเริ่มต้นลงทุนให้เงินงอกเงย แต่พอเห็นตัวเลขในบัญชีปุ๊บ เฮ้ยถอดใจ เพราะมีต้นทุนน้อย หรือเงินไม่พอที่จะลงทุนนั่นเอง จนทำให้ใครบางคนท้อใจ เลิกคิดลงทุนไปเลยก็มี แต่จริงๆแล้ว การจะเริ่มต้นลงทุนเรามีด้วยกันหลายวิธี หากเรามีแผนการและเวลาศึกษา ก็จะสามารถทำเงินที่ไม่มากนี้ งอกเงย กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้เลยทีเดียว มาดู4วิธีง่ายๆ ของการลงทุนแบบความเสี่ยงต่ำ ต้นทุนน้อย ที่ใครๆก็สามารถทำได้ มาเริ่มตั้งต้นลงทุนกันเลย จากแนวคิดหยอดกระปุกเป็นประจำทุกเดือน เราลองเปลี่ยนเป็นการเปิดบัญชีฝากประจำ ซึ่งดอกเบี้ยจะสูงกว่าการฝากออมทรัพย์ปกติ และเมื่อฝากประจำครบกำหนด สามารถถอนเงินออกมาพร้อมดอกเบี้ย เงินต้นยังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ และสิ่งเพิ่มเติมคือดอกเบี้ยที่มากกว่าการฝากบัญชีออมทรัพย์ การค่อยๆฝากเงินอย่างสม่ำเสมอ ลองคิดดูเล่นๆว่า เก็บเงินเดือนละ 1,000 บาท อาจจะดูเงินน้อย แต่ใน 1 ปี คุณจะมีเงินราว 12,000 บาทเลยทีเดียว ถ้าหากเรามีความรู้ทางการเงินด้านการลงทุน และต้องการให้เงินงอกเงย เราสามารถลงทุนในหุ้น หรือกองทุนรวม ซึ่งเราสามารถกำหนดจำนวนเงิน เพื่อลงทุนเป็นงวดงวดงวดละเท่าๆกัน จะลงทุนเป็นรายเดือนหรือไตรมาสก็ได้ เป็นการสร้างวินัยในการลงทุนของเราอย่างสม่ำเสมอ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องความผันผวนของหน่วยลงทุนหรือหุ้นที่จะซื้อ เราจะกำหนดเป้าหมายเป็นจำนวนเงินที่ต้องการลงทุนเป็นหลัก ช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของราคาที่ซื้อสูงไป เพราะมีการถัวเฉลี่ยราคาจากการซื้อทุกเดือน อาจเพิ่มเงินลงทุนในแต่ละปีให้มากขึ้น ในอนาคต เราก็จะมีเงินออมไว้ใช้ในวัยเกษียณได้เช่นกัน นอกจากนี้เราอาจจะลงทุนโดยการซื้อทองคำแท่ง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์การลงทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีไม่แพ้การเล่นหุ้นหรือสะสมกองทุน เพราะซื้อง่าย ขายคล่อง และยังจำนำได้ การซื้อทองคำแท่งมีค่าบล็อกที่ถูกกว่าค่ากำเนิดทองรูปพรรณ และราคารับซื้อของทองคำแท่งยังถูกหักน้อยกว่า ซึ่งรูปแบบการลงทุนทองคำแท่งที่ได้รับความนิยมก็คือการซื้อผ่านร้านทอง แต่เราต้องเก็บทองคำแท่งในสถานที่ที่ปลอดภัย แต่ถ้าเราไม่มีความรู้ทางการเงินและการลงทุน หรือไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนดี สามารถเลือกซื้อกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำ เนื่องจากกองทุนรวมจะมีผู้จัดการกองทุน บริหารจัดการเงิน โดยนำเงินไปลงทุนในตราสารหนี้ หรือตราสารตลาดเงิน เพื่อกระจายความเสี่ยง การลงทุนเพียงเดือนละ 1,000 ถึง 2,000 บาท ก็สามารถลงทุนกับกองทุนได้แล้ว โดยระยะเวลาตั้งแต่ระยะสั้น 6 เดือน ไปจนถึงระยะยาว 5 ปีขึ้นไป และไม่มีการผูกมัดอะไรมาก แต่เนื่องจากเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ ดังนั้นผลตอบแทนจึงอาจได้รับในปริมาณที่น้อยตามเงินทุนไปด้วย เมื่อคุณมีทุนมากพอ ก็อาจจะขยับไปลงทุนในกองทุนความเสี่ยงสูง ซึ่งให้ผลตอบแทนที่สูงในอนาคตก็ได้ แต่เอ๊ะ หากเราต้องการมีเงินเหลือเก็บ เราต้องมีรายได้มากกว่ารายจ่ายให้ได้นะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจาก โครงการไทยอารี